สำหรับความสำคัญของหลักสูตร หลักสูตรเปรียบเสมือนตัวแม่บทหรือหัวใจของการศึกษา ที่ถือเป็นแก่นสำคัญในการวางแนวทางการจัดการศึกษา เป็นตัวกำหนดทิศทางของการศึกษาในการที่จะให้ความรู้ การเสริมสร้างเจตคติ ตลอดทั้งการฝึกฝนในด้านต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนารอบด้าน อุทัยบุญประเสริฐ ได้กล่าวถึงความสำคัญของหลักสูตรไว้ว่า หลักสูตรเป็นธงชัยในการจัดการศึกษาของโรงเรียนหรือสถานศึกษา เป็นแผนแม่บทกำกับการทำงานทุกด้านของโรงเรียน สุมน อมรวิวัฒน์ ได้กล่าวถึงความสำคัญของหลักสูตรในการจัดการเรียนการสอนว่า หลักสูตรเป็นตัวกำหนดจุดมุ่งหมายการเรียนรู้ นั่นคือกำหนดจุดหมายปลายทางหรือลักษณะของผู้เรียนที่จะเป็นผลผลิตของการศึกษา อาจกล่าวได้ว่า หลักสูตรนั้นมีความสัมพันธ์กับการเรียนการสอนโดยตรง จะแสดงให้เห็นว่าวัตถุประสงค์ของการสอนว่าต้องมีอะไรบ้าง จะสอนอย่างไร จะเตรียมสอนอย่างไรบ้าง เป็นต้น จากความสำคัญข้างต้นอาจสรุปความสำคัญของหลักสูตรได้ดังนี้ 1. หลักสูตรเป็นเสมือนเบ้าหลอมพลเมืองที่ดีและมีคุณภาพ 2. หลักสูตรเป็นโครงการและแนวทางในการให้การศึกษา 3. หลักสูตรเป็นแนวทางไปสู่การปฏิบัติงานของครู 4. หลักสูตรเป็นมาตรฐานของการศึกษา และ 5. หลักสูตรเป็นเครื่องบ่งชี้ความเจริญของประเทศ